โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon stone Dragon สาม ก็เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันภาษา English แล้วนะทุกคน สามารถหา download ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นซีรีส์ภาคนี้กัน ให้เสียงภาษาไทยโดย DOT Touch Channel เริ่มเกมกันมาเลยนะ จริงๆ ภาคเนี้ยมันมีภาคหนึ่งกับภาคสองด้วยนะ ซึ่งภาคหนึ่งอ่ะผมไม่เคยเล่น แต่ผมเคยเล่นภาคสองอยู่ ใครสนใจก็สามารถไปหาดูได้นะ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลย Hello nice to meet you สวัสดีนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของโปเกมอน ฉันมีชื่อว่าจูนิเปอร์ เขาเป็น professor โปเกมอนนะ หรือก็คือศาสตราจารย์ อันนี้ก็จะเป็นตัวโปเกมอน เขาก็ชอบที่จะแบบวิจัยค้นคว้าโปเกมอนนะ นั่นก็คืองานของเขาด้วย ต่อไปเราก็จะเลือกตัวละครนะ เราก็ต้องเลือกเป็น boy หรือ girl ดี อืม เดี๋ยวดู boy กันก่อนแล้วกันนะ boy นี่เราจะได้รับบทเป็น N นะ ส่วน girl นี่เราจะได้รับบทเป็น Serena เราจะเล่นอะไรดีทุกคน ผมขอเล่นเป็นตัวผู้ชายแล้วกันนะ เล่นเป็นเจ้า N แล้วกัน โอเค เล่นเป็น N ไป ขอตั้งชื่อตัวเองสั้นๆนะ D จุด T ไปเลย ตรงนี้ โอเค ขอเป็นชื่อนี้แหละ ตั้งชื่อให้กับเพื่อนของเรา มันชื่อซาโตชิอ่ะ ซาโตชิ ชื่อ ซา ซาชิไปเลยได้ไหม <laughs> อ่ะ ซาชิ เออ ซาชิไปเลย โอเค ชื่อนี้แหละ ซาชิ <laughs> เพี้ยนนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินทางเข้าสู่โลกของโปเกมอนแล้วนะ อู้ นี่ในบ้านเลยเหรอ มีคอมด้วย แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอปรับ setting ก่อนเลย fast ไปแล้วก็ปรับตัวนี้ดีกว่า เอาเป็นเซตแล้วกัน ส่วน sound นี่ก็เปลี่ยน sound หน่อย เอาเป็น sound นี้ เปลี่ยนสีด้วย เรื่องเยอะนะเนี่ยเราเนี่ย <laughs> ยังไม่ทันเริ่มเลย เอาสีขาวแล้วกัน โอเค ดูที่ พี ซี กดไม่ได้อู้แต่ว่าภาคนี้นี่เป็นแบบคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเลยนะ ปกติจะเป็น พี ซี เก่าๆ <laughs> อ้าว ให้เราเช็คเมล แล้วทำไมเมื่อกี้ เมื่อกี้เรากดแล้วไม่มีอะไร คือต้องให้เดินลงไปก่อนใช่ไหม มันถึงจะเกิดเอฟเฟกต์ขึ้น มีเมลมาจากซาชินะ เอ่อ ตรงนี้บอกว่า Professor Juniper นะ เป็นศาสตราจารย์ของภาคนี้นะ อืม เดี๋ยวเราต้องไปหาศาสตราจารย์คนนี้นะ ศาสตราจารย์คนนี้เป็นศาสตราจารย์ในภูมิภาคของ Unova นี้ แต่ว่าเจ้าเพื่อนของเราอะ ที่ชื่อซาชิอะมันบอกว่ามันไม่ว่างนะ มันจะมาช้านิดนึง ก็อาจจะไปเจอกันที่แลบเลย ตรงนี้มันก็จะให้เราไปที่แลบก่อนนะ ตอนนี้มันถามว่าเราอะรู้จักโปเกเด็กหรือเปล่า เราก็ต้องตอบไปว่ารู้เลยนะ <laughs> ถ้าไม่รู้เดี๋ยวมันถามเยอะนะทุกคน โอเค เอ่อ โปเกเด็กเนี่ยมันก็เอาไว้ตรวจสอบโปเกมอนได้ และอันนี้ถามว่าเราอยากได้โปเกมอนตัวแรกหรือเปล่า ก็ต้องอยากได้สิ เราเพิ่งจะเดินทางให้เราเดินทางตัวเปล่าๆหรือไงล่ะเจ้าบ้า <laughs> ทุกอย่างเราสามารถไปเอาได้ที่ศาสตราจารย์จูนิเปอร์นะ ทั้งโปเกเด็กแล้วก็โปเกมอน มีไอ้นี่มานะ ตัวชั่ว หืม แป๊บหนึ่ง คุยกับใครเหรอ ถามทำไมอ่ะ พวกมันเป็นทีมแมทมานะ อยากรู้นะว่าเราคุยเมลกับใคร ทีมพลาสมาเหรอ เหมือนเราจะยังแบบไม่รู้จักทีมนี้นะ อ๋อ มันก็เลยมาเปิดตัวแสดงตัวเลยนะ อันนี้จะเป็นตัวชั่ว ตัวชั่วของซีรีส์นี้นะทุกคน มันก็จะมีความฝันแบบ เออจะยึดครองโปเกมอนให้หมดนะ ครอบครองโลกอะไรประมาณนี้ตามสไตล์ของคนชั่ว หึ เดี๋ยวก่อนนะ ศาสตราจารย์จูนิเปอร์ เหมือนเหมือนจะส่งคนมารับเรานะ ซึ่งอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างนี่ แล้วมันมีทีมพลาสมาอยู่ด้วย อันตรายละทีนี้ มีทีมพลาสมาอยู่ด้วย <laughs> นี่ไง คนที่เขาส่งมารับเรา รับเราให้พาเราไปเอาโปเกมอนตัวแรกนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวผมจะจัดการพวกมันให้ <laughs> ก็เวอร์ไปนะ อืม คน คนพวกนี้เขาเป็นใครอ่ะ ทำไมเขาต้อง ต้องใส่แมสด้วย <laughs> ช่วงนี้ พี เอ็ม ระบาดนะครับ มันเลยต้องใส่แมส ทุย ไม่ใช่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไม่รู้จักทีมพลาสมา <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เราก็อธิบายให้ฟังว่าพวกนี้เป็นคนชั่วของภูมิภาคนี้ อืม นี่ตัวบอสเหรอ อ่า มันบอกว่าภารกิจของมันได้สำเร็จแล้วนะ คอมพลีทไปแล้วภารกิจมัน อ้าว ชิบหายแล้วทุกคน มันบอกว่ามันได้ไปปลดปล่อยโปเกมอน เอ่อ โปเกมอนที่ศูนย์วิจัยของศาสตราจารย์จูนิเปอร์ไปหมดแล้วนะ เหมือนไปยึดมาหมดแล้วที่แลบอะ อ้าว ซวยแล้ว <laughs> เราก็พูดเลยนะว่าซวยแล้ว แล้วเราจะเอาโปเกมอนตัวไหนเดินทางล่ะ เราต้องไปรับโปเกมอนตัวแรก ไอ้บ้าเอ๋ย <laughs> เจ้าทีมมัดมา มันไม่สนใจนะ เราไม่มีโปเกมอนมันก็ไม่สนใจนะ <laughs> มันบอกว่าภารกิจของมันเสร็จแล้ว จะไปแล้ว <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ไปกันเลย <laughs> ภารกิจของมันเสร็จแล้วนะทุกคนมันก็เลยไป อะไรเนี่ย แล้วโปเกมอนตัวแรกของเราล่ะ อ้าว เอาไงดี แต่เราก็ยังต้องไปหาศาสตราจารย์จูนิเปอร์นะ เขาส่งคนมารับเรา อะไรครับ เราต้องออกเดินทางแบบไม่มีโปเกมอนตัวแรกเนี่ยนะ ให้ตายเถอะ หึ เด็กพวกนี้บอกโดนขโมยโปเกเด็กนะ อือหือ บ้าบอคอหอยพอก <laughs> ทีมพัดมานี่เด็กเด็กมันก็ไม่เว้นนะ อืม ทุกคน คนนี้บอกว่าโดนขโมยตังค์นะ บอกว่าเมืองนี้นี่ไม่มีความปลอดภัยอะไรเลย โดนขโมยตังค์ อ๋อ เดี๋ยวเขาจะอยู่ข้างนอกนะ จะให้เราเข้าไป เผื่อไอ้เจ้าพวกนั้นมันกลับมาอีกรอบนะ เขาจะได้เข้าไปเรียกเราได้ทัน นี่ก็คือศูนย์วิจัยนะครับ คนนี้ก็คือศาสตราจารย์จูนิเปอร์ อ่า เขาก็ได้รับเมลจากซาชิแล้วนะ เมลมาว่าเราจะเดินทางมาที่นี่นะ สวัสดีครับศาสตราจารย์ จริงๆแล้วเราต้องมารับโปเกมอนตัวแรกนะครับ อืม แต่เหมือนว่า อ้าว ซาโตชิมาก่อนละ เอ้ย ไม่ใช่ซาโตชิ ต้องซาชิ ซาชิ ซาชิมาแล้วนะ เหมือนเขารู้จักกันมาก่อนนะ อืม เราไม่ได้เจอกันมาสองปีแล้ว หลังจากที่ทีมพลาสม่ามันล่มสลายไปเมื่อสองปีก่อนนะ ตอนนี้มันก็ได้กำเหิม กำเหิมมาอีกแล้ว ซาชินี่ก็คือคนที่ส่งเมลมาหาเรานะ พอส่งมาปุ๊บ เราก็เจอทีมพลาสม่าเนี่ย อยู่ในบ้านเราปั๊บเลยนะ ตอนนี้ก็กำลังสงสัยกันว่ามัน มันไปในบ้านทำไม อ๋อ เป้าหมายของมันน่าจะเป็น เอ่อ เด็กนาวินะ อ่ะ เราก็สงสัยสิ เด็กนาวิคืออะไรครับ เด็กนาวิก็จะประมาณเหมือนสามารถไอ้นี่ได้นะ สามารถทำให้เรารู้ว่าโปเกมอนตัวที่เราต้องการอ่ะ ตัวนี้ตัวเนี้ยอยู่จุดไหนได้นะ เหมือนกับว่าไม่ต้องสุ่มเจอโปเกมอนในป่า เหมือนกับหาได้ง่ายขึ้น เหมือนรู้ว่าบริเวณนี้มีตัวอะไรบ้างประมาณนี้นะ มันเป็นไอเทมที่สุดยอดมากเลยนะ Amazing มาก แต่ว่าเป้าหมายของมันก็น่าจะมีอย่างอื่นด้วยนะ แต่ตอนเนี้ยที่เนี้ยไม่มีโปเกมอนตัวแรกให้เราแล้วทุกคน เราต้องทำไงดีอะ ตอนนี้เราก็คิดแค่ว่าต้องไปหยุดทีมพลาสมากันนะ ต้องไปรู้เป้าหมายของมันให้ได้ว่ามันต้องการอะไร แล้วก็ต้องแบบหยุดยั้งนะ แต่ประเด็นคือให้ผมออกเดินทางแบบไม่มีโปเกมอนหรอครับ <laughs> เราไม่มีโปเกมอนนะ เพราะที่เนี่ยถูกถูกพวกเอ่อ ทีมพลาสมาเอาโปเกมอนไปหมดแล้วนะ ไม่มีความปลอดภัยแบบไม่มีอะไรคุ้มกันเลยเหรอที่เนี่ย <laughs> เราต้องออกเดินทางวันนี้แต่ไม่มีโปเกมอนครับ ไม่ต้องขอโทษนะด็อกเตอร์ไม่ต้องขอโทษ ไม่มีโปเกมอนให้เรา ซาโตชิบอกไม่เป็นไรนะ ดูเหมือนเดี๋ยวซาโตชิจะคอยช่วยเหลือเรานะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอกละ ในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ เขาจะช่วยเหลือเราในการจับโปเกมอน แป๊บหนึ่งจับโปเกมอน แต่เราไม่มีโปเกมอน แล้วเราจะจับโปเกมอนได้ไงซาโตชิ เดินตามตูดเลยนะ เดินตามไปลูกกระจอกเลย ถนนหนึ่งร้อยหนึ่งทุกคน มาโผล่ตรงนี้ อ๋อ ทุกคน เหมือนซาโตชิบอกว่าในป่าเนี่ยจะมีโปเกมอนอะไรแบบนี้เยอะแยะเลยนะ เหมือนจะให้เราจับที่นี่เหรอ เอ้ย ได้ยินเสียงคุ้นๆนะ เหมือนเสียงของซาชิเลย ไอริส <laughs> ไอริสนี่ก็จะเคยร่วมเดินทางกับซาโตชินะ ในภาคภาคหนึ่ง เธอ เธอทำให้โปเกมอนมันหนีไปอ่ะ <laughs> ขอโทษนะ ขอโทษ อืม เราก็เล่าเรื่องทีมพลาสมาให้กับ ไอริสฟังนะ แล้วก็พูดว่าโปเกมอนในที่ professor ดูแลได้ถูกเอาไปหมดเลย ไอริสนี่ก็เหมือนยังไม่สนใจนะ พูดแต่เรื่องของตัวเอง <laughs> พูดแต่เรื่องโปเกมอนมังกรนะ ไอริสเนี่ยมันจะอยู่ในหมู่บ้านมังกรนะ มันก็จะใช้แต่โปเกมอนมังกรเป็นหลักนะ จริงๆแล้วมันมีความฝันเป็นไอ้นี่ด้วยนะ ความฝันมันก็คือ master อันนี้ไง ขึ้นมาละ Dragon Master นะ ความฝันของเขาก็คือเป็น เอ่อ ผู้แข็งแกร่งอะ ผู้ที่ใช้โปเกมอนมังกรแข็งแกร่งอะไรประมาณนี้ อู้ ไอริส ความฝันของเธอสุดยอดมากเลย เราก็ชมไปหนึ่งปาก ไอริสก็บอกพูดได้ดีมากเลย <laughs> เธอไม่มีโปเกมอนใช่ไหม นี่โปเกมอนของฉันนะ เป็นฮิบาโกะ เป็นโปเกมอนประเภทมังกรนะ <laughs> อืม โปเกมอนมังกรเป็นโปเกมอนที่เก่งนะ แล้วก็โปเกบอลนะ กุดรัก อ้าว เอางั้นเหรอ อืม มันก็ต้องไปฝึกฝนตัวเองให้ไอ้นี่นะ เมื่อกี้ทุกคนเหมือนมันให้โปเกมอนเรามาหนึ่งตัวนะ มันให้เรามาถึงตัวนะ มันว่างั้นนะก่อนมันไป อ๋อ มันให้เป็นฮิบาโกะมาเหรอ วู้ เราได้ฮิบาโกะมาทุกคน ตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างสุ่มนะทุกคน โปเกมอนตัวที่ทุกคนได้จากไอริสอะอาจจะไม่เหมือนกันนะ ผมก็คิดว่ามันพูดถึงโปเกมอนของมันฮิบาโกะที่ไหนได้ มันให้ฮิบาโกะกับเรานะ มันบอกว่าเป็นของขวัญนนะ ของขวัญสำหรับเทรนเนอร์ใหม่ ฮิบาโกะมีประเภทเป็นมังกรนะ และตอนนี้ก็ <laughs> มีแค่ท่าครวญเป็นท่าโจมตีนะ เราจะเดินทางกันก่อนนะ ค่อยมาหาจับโปเกมอน ภาคเนี้ยโปเกมอนที่เป็นตัวตัวที่เราเห็นตามป่าเนี่ย เราสามารถจับได้ด้วยนะ นะ สมมุติเราเห็นน้องหมากดเข้าไป เราก็จะเจอน้องหมาเลย แล้วเราก็สามารถสุ่มเจอโปเกมอนในป่าได้ด้วย แป๊บหนึ่งมันพูดถึงไอ้นี่ อ๋อ เรายังไม่ได้นะ ไอ ไอเทมเด็กวิต้าเนี่ย เด็กวิต้า <laughs> เด็กนาวิ อะไรของผม วิต้านั้นมัน เอ่อ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรหรือเปล่า อ้าว วิ่งได้แล้วนี่ เราก็เมื่อเดิน เราจะมาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์กันก่อนนะทุกคน ที่นี่จะเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ อ่า เวลามีเรื่องไม่สบายใจอะไรก็มาที่นี่ได้ เขาจะทำการรักษาโปเกมอนให้เราระหว่างการที่ต่อสู้มาและได้รับบาดเจ็บนะ อ่า เมื่อครู่นี้เขาได้รับข้อความจาก Professor นะ Professor จูนิเปอร์ เขาต้องการให้เรากลับไปที่แลบโดยด่วนนะตอนนี้ เพิ่งมาเมื่อกี้ให้กลับเพื่อ <laughs> ไม่บอกตั้งแต่ก่อนเราออกมาล่ะ อะไรของเขาครับเนี่ย ตายละ เราต้องกลับไปที่แลบทุกคน ไป ซาโตชินี่วิ่งตามเราเป็นลูกกระจอกเลย วนนะ ดูดิ ดูดิ <laughs> ลูกกระจอกชัดๆ พระเอกของซีรีส์ ไอเทมหนึ่งอันนะ potion เขาก็ไม่ได้บอกเหตุผลนะทุกคนว่าทำไมเราต้องกลับไปหา Professor นะ เออ ทุกคนภาคนี้มันจะมีการสุ่มเจอโปเกมอน shiny ด้วยนะ อย่างโปเกมอนที่แบบยืนยืนอยู่อย่างเงี้ย บางครั้งเราเข้าไปกดเราอาจจะเจอ shiny ได้ เป็นการสุ่มเจอโปเกมอน shiny ได้ด้วยนะ มาเดี๋ยวเราต้องกลับไปหาศาสตราจารย์แป๊บหนึ่ง อ๋อคนนี้ยังยืนเฝ้าระวังให้อยู่แล้วเนี่ยเอ้ย map เหรอจะให้ map เหรอ อ่าได้มาแล้วนะ map ไหนขอเช็คแผนที่สิ ให้เรากลับมาทำไมอ่ะเรามีโปเกมอนตัวแรกแล้วนะไม่ต้องพึ่งด็อกเตอร์ละ อู้ map ค่อนข้างน่ารักนะเราอยู่ตรงนี้เลย มาหาด็อกเตอร์ อุ้ยรอบนี้มีโปเกมอนสามตัวโปเกมอนเริ่มต้นนะเนี่ย จะได้เหรอ อืม แนะนำตัวอีกครั้งเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> จะแนะนำตัวอีกครั้งทำไม อันนี้ก็เป็นโปเกมอนเริ่มต้นของ เมืองนี้นะ ถึงแม้จะถูกทีมพลาสม่าขโมยโปเกมอนไปแต่ว่า เขาเป็น professor เขาต้องมีหน้าที่หาโปเกมอนมาให้กับ เอ่อเหล่าเทรนเนอร์ที่จะออกเดินทางนะ เขาก็ให้เราเลือกจากสามตัวนี้ได้ แต่บอกให้เราเลือกดีๆนะอืม ซื้อคัจจะ อันนี้มันชื่ออะไรนะ โอชาบูเอ้ยโอชาบูนั่นมันต่อสู้ดิ ลูชาบูเอ้ย โอ้ยชาบูนี้หิวเลย อืมเอาตัวนี้ดีกว่าทุกคน ประเภทไฟ อ่ะตัวนี้ ได้มาแล้วใช่ไหม ได้มาแล้ว อ๋อเป็นร่างชายนี่ด้วยนะครับ ทิปปิก ชื่อต่างประเทศ มีพัทโฮแบรี่มาด้วยนะ เลือกได้ดีนะอ่าอะไรเนี่ยโปเกเด็กให้เลยใช่ไหม เอา เอ้ยอันนี้ได้ อี วี ไอ วี นะ อี วี ไอ วี นี่เป็นไอเทมที่เราสามารถเช็คค่าสถานะได้นะสถานะของโปเกมอนก็จะเป็น key item อันนี้ อ๋อคนนี้ให้โปเกบอลนะครับ คนนี้ล่ะเขาให้กันทุกคนนะ ไม่ให้ขอโดอีกตัวได้ปะไม่ได้ <laughs> เราเริ่มต้นโปเกมอนสองตัวเลยเหรอ ออกเดินทางโดยใช้โปเกมอนสองตัวเลยนะ ขอแค่ประเภทไม่ซ้ำกันก็โอเคละ ไปเราต้องเดินทางกลับไปเมืองก่อนนั้นนี้ ว่าแต่คนที่โดนขโมยโปเกเด็กกับโดนขโมยเงินนั้นทำไงต่อ <laughs> ทำไงต่อน่ะ อ๋อรอบนี้เรามีโปเกมอนสองตัวก็เจอแบบ ก็เจอโปเกมอนสองตัวอะไรแบบนี้เลยเหรอ แต่พูดถึงก็อยากเห็นโปเกมอนของซาโตชินะซาโตชิมันจะมีตัวอะไรบ้าง เพราะสองตัวที่โยนไปเมื่อกี้มีแต่ของเรานะไม่มีของมันเลย ใครไปลดบทบาทตัวละครเอกของเราเนี่ย ไปลดบทบาทพระเอกให้มาเป็นลูกกระจอก น่าสงสารซาโตชิผู้เป็นแชมเปี้ยนมากเลย มาถึงเมืองนี้แล้ว เอ้ย เรา save จุด เอ้ย เรายังไม่ได้อยู่ เรา save จุดก่อน เผื่อเราโดนตบนะ โอเค เมืองนี้มันจะมีไอ้นี่ด้วยนะทุกคน มันจะมียิม นี่มันจะมียิมตรงนี้ แต่ว่าเรายังเข้าไม่ได้นะ เพราะว่ามีคุณหนูฝางอยู่หน้ายิม เราต้องไปทำภารกิจก่อน ภารกิจของเราจะอยู่ในถ้ำนะ มีร้านค้าด้วย เจอร้านค้าเราก็ซื้อยาไปเลยแล้วกันนะ ตุนยาไปเยอะๆเลย เพิ่งเริ่มเกม ตุนให้หมดตูด เพราะตอนแรกโปเกมอนของเราจะไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ มาตรงนี้นะ เฮ้ย นี่มันทีมพลาสมานะทุกคน มันหันไปเรียกใครข้างหลัง อู้เธอนี่มันมีสายตาดีมากเลยนะ เห็นผู้บุกรุก ถ้าเห็นเจ้าพวกเนี้ย แสดงว่าต้องมีเรื่องไม่ดีแน่ๆนะ ซาโตชิบอก เราก็ยังติดใจอยู่เรื่องที่มันขโมยโปเกมอนไปนะ <laughs> ทำให้เราแบบติดขัดในการเริ่มต้นเดินทางนะ โอเค ก็จะต่อสู้กันกับทีมพลาสมา การต่อสู้ครั้งแรกกับทีมพลาสมาเลยนะ หกตัว แต่โปเกมอนเรามีแค่สาม สามนี่ก็เป็นของซาโตชิหนึ่งนะ ซาโตชิจะช่วยสู้ด้วย ซาโตชิหนึ่งนี่ปิกาจูแน่ๆ อ่ะ ปิกาจูจริงๆทุกคน <laughs> อะไรซาโตชิ นายมีแค่ปิกาจูเหรอ เฮ้ย แต่เลเวลมันน้อยอยู่ เลียไปก่อน ปิกาจูทำอะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โห ทุกคน ปิกาจูตีทีเดียวร่วง ติดขี้ โอ้โห นี่มัน buff พ่อเอกนี่หว่า โหดมาก ดูเหมือนว่าภาคนี้มันจะแบบ อี เอ็กซ์ พี แชร์ทั้งเวลด้วยนะ เมื่อกี้มันขึ้นมาบอก กรงเล็บนรสิงห์ไว้ ฮิปาโกะ มันมึนแล้ว เรานี่ตีเบาหย่องเลย <laughs> ตีแรงๆแบบปิกาจูไม่ได้หรอ อุ้ย ฮิปาโกะเราหลับแล้ว แต่เราจะไม่เปลี่ยนหรอก ให้ปิกาจูแบก เอาอีกแล้วท่านี้มันแรงมากนะเมื่อกี้ โอ้ย รอบนี้ไม่ล่วง แต่ติดชา เรายังหลับอยู่ ปิกาจูอย่าไปหลงรักมัน แป๊บหนึ่ง ปิกาจูจะหลงรักมันได้ไงครับ มันเป็นประเภท เอ้ย ไม่ใช่ประเภทสิ มันเป็นตัวผู้ แล้วมันก็มาใช้ skill นี้ใส่กับตัวผู้ มันจะเกิดผลได้ไงล่ะ อ้าว ทำไมงั้น <laughs> ทำไมปิกาจูติดหลงรักมันน่ะ ไม่ตีเฉย งงเลย เอ้ย ตัวผู้กับตัวผู้นะ หรือผมดูชื่อโปเกมอนผิด หืม สวยแล้วทุกคน ปิกาจูเราก็หลับ เปลี่ยนตัวก่อน มาใช้เจ้าตัวนี้ดีกว่า ประเภทไฟหมู่ไฟเรา แต่ยังไม่มีท่าประเภทไฟ น็อกตัวนี้ไปก่อน ให้มันร่วงไปทีละตัว ไม่ร่วงอีก หืม มึน อะไรครับเนี่ย Tackle ไปที ปิกาจูตื่นแล้ว แต่ยัง in love อยู่ เลยไม่ตี ตายแล้วปิกาจู นายทำดีไปแค่ตัวเดียว โปเกมอนฝั่งนู้นยังเหลืออีกเยอะเลยนะ ถึงแม้เลเวลจะน้อยกว่า ขอ Tail Whip ไปก่อน โอเค Tail Whip ติดอยู่นะ Confusion ขอ Tackle ปิกาจูนายช่วยตีหน่อยเถอะ <laughs> ไม่ทำงานเลยปิกาจูเราไม่ทำงานเลยนะทุกคน โอ้ปิกาจูไม่ทำงานเลยอะ ตายแล้ว จะชนะไหมเนี่ย อุ้ย ปิกาจูตีแตก <laughs> ตีทีเดียวร่วงเลยนะปิกาจูเมื่อกี้ เออ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยปิกาจู ซาโตชินี่ไม่ได้เลยนะ เฮ้ย ตัวสุดท้ายละ ตอนนี้เราได้เปรียบละ เจอกับปันชัม คิดว่าจะแย่แล้วเมื่อกี้ ดีนะปิกาจูหลุดจากสถานะ in love มา ตีไม่ได้ Tail Whip ไปก่อน ไม่ได้ ต้องใช้ท่าเดิม มาติดชา สวยปิกาจู สมแล้วที่เป็นตัวเก่งของซาโตชิ โอเคเรียบร้อย <laughs> คือเราไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนะ ในการต่อสู้ไฟนี้ ปิกาจูแบกมาก ค่อนข้างแบก ค่อนข้างเก่งเลย โอเค ทุกคนเรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องเข้าไปในถ้ำนี้นะ อ้าว เจอโปเกมอนเลย เป็นถ้ำนี้นะ ที่เราต้องเข้ามา แต่เดี๋ยวผมขอไปฮิวก่อนละกัน โปเกมอนเราค่อนข้างยังอ่อนแออยู่นะ ผมยังไม่ได้แบบสู้เลย เมื่อกี้คือการต่อสู้ครั้งแรกของภูมิภาคนี้เลย โอเค ฮิวเรียบร้อยครับ โอเคครับทุกคน part นี้ผมเอาซาโตชิหายไปไหน <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปิดคลิปไม่สวย โอเคครับทุกคน part นี้ผม DOT TOUCH ก็จะขอตัวลาทุกคนไว้ก่อน ไว้เราเข้าไปลุยในถ้ำกันใน part หน้านะ part นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ